สวัสดีครับวันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยกับร้านลัดดาโซอิ้งเซอร์วิสนะครับ ก็วันนี้เรามีตัวของ อ่าจักรตีนตะกุยนะครับของยี่ห้อชัวนะครับอันนี้ต้องขอบคุณทางชัวไทยแลนด์ด้วยนะครับ ที่ได้ส่งจักรนะครับ ตีนตะกุย แล้วก็เดี๋ยวจะ คลิปหน้าจะมี ที่เป็นจักรเย็บตัดได้อย่างเดียวนะครับแล้วก็จักรโค้งรุ่นใหม่ นะฮะ ไว้เป็นคลิปหน้านะครับทางชัว ไทยแลนด์นะครับส่งมาให้ทางร้านลัดดาโซอิ้งเซอร์วิสได้รีวิวกันนะครับ เพื่อที่จะแนะนำให้ลูกค้านะครับได้รู้จักกันนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกวันนี้เราก็มาดูตัวนี้ก่อนนะครับสำหรับตัวชัว รุ่นนะครับ เอส อาร์ สามเก้าศูนย์ นะครับ เอส อาร์ สามเก้าศูนย์ นะครับตัวนี้เป็นจักรเย็บหนาตีนตะกุย นะครับ สำหรับหลายๆท่านนะครับที่ไม่รู้จักจักรเย็บตีนตะกุยนะครับเขาเอาไว้ใช้งานประเภทแบบไหนนะครับ ก็จักรเย็บหนาตีนตะกุยก็เอาไว้เย็บงานพวก เบาะโซฟานะครับกันศาสตร์ นะครับงานหนาๆนะครับ ก็จะมีงานกางเกงยีนบ้างนะครับนิดหน่อยนะครับแต่ส่วนมากหลักๆคือตามท้องตลาดทั่วไปก็เอาไว้เย็บพวกงานเบาะงานโซฟา นะครับงานเย็บเสื้ออย่างเงี้ยครับอ่า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวจักรเย็บตีนตะกุยนะครับอ่าตัวนี้สเปคสูงสุดก็ฝีเข็ม ห่าง สูงสุดได้ถึงสิบ สิบสองมิลนะครับสิบสองมิลระยะความกว้างของฝีเข็มนะครับ ตีนตะกุยไม่ต้องมีอะไรมากครับตัวนี้เป็นมอเตอร์คลัตช์ธรรมดานะครับอ่า เดี๋ยวหลายๆท่านก็จะถามว่า ก่อนหน้านี้จะรีวิวแต่พวกเป็นมอเตอร์ประหยัดไฟนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นมอเตอร์คลัตช์ธรรมดา ถามว่ามีรุ่นที่มีมอเตอร์ประหยัดไฟไหมอันนี้มีนะครับก็จะมีรุ่น รุ่นมอเตอร์คลัตช์ธรรมดารุ่นมอเตอร์ direct ก็คือมอเตอร์ประหยัดไฟนะครับ แล้วก็เป็นตีนตะกุยที่เป็นรุ่นเย็บคอมนะครับก็คือตัด ตัดได้อัตโนมัตินะครับย้ำหัวย้ำท้ายฟังก์ชันอัตโนมัติเหมือนคล้ายๆกับจักรเย็บนะครับ เพียงแต่ว่า โมเดลนี้เขาก็จะเป็นพวก เย็บงานหนา นะครับ ก็จะเป็นการแบ่งประเภทการใช้งานของจักรเย็บผ้านะครับ อ่าก็เอา จะอธิบายอะไรดีนะครับ หลักๆพื้นฐานเลยนะครับก็ตัวนี้ก็นะครับก็จะเป็นตัวคันย้ำถอยหลังนะครับ นี่นะครับคันย้ำถอยหลังนะฮะ นี้ก็จะเป็นตัวปรับทีห่างนะครับทีห่างนะครับสูงสุดได้ที่เลขสิบสองนะครับวิธีการปรับก็คือเราต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับแล้วเราถึงจะหมุนได้นะครับเพราะตัวนี้ก็คือเป็นตัวล็อกไว้นะครับไม่ให้ อ่าเวลาเราปรับแล้วมันขยับได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเป็นยี่ห้อนะครับแล้วก็เป็นป้ายนะครับ อ่า ก็จะเป็นป้ายบอกรุ่นนะครับก็คือ SR สามเก้าศูนย์ นะครับแล้วก็จะเป็นตัวรหัสเครื่องนะฮะ นี้ก็จะเป็น นะครับโลโก้ชัวร์นะครับเห็นไหมมีภาษาไทยด้วยนะครับ อันนี้ก็ ทางผู้นำเข้าแจ้งก็ก็คือแจ้งเข้ามาว่าตัวนี้นะครับของแบรนด์ชัวร์เนี่ยก็คือ บริษัทที่ที่ประเทศไทยเนี่ยมีส่วนร่วมในการออกแบบนะครับตีนตะกุยนะครับมันอยู่ยังไงเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆกันนะครับอันนี้เราก็ขยับกล้องกันแบบ เอาบ้านๆกันเลยนะครับ ทำกันง่ายๆนี่แหละนะครับ ตัวนี้นะครับก็เอาไว้ปรับ ชุดหนีบได้นะครับก็คือตึงตึง ปรับตึงหย่อนเส้นได้นะครับจะมีสองตัวนะครับตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ ตีนตะกุยมันจะแตกต่างจากตัว จักรเย็บธรรมดาก็คือนะครับเห็นไหมฮะอ่าถ้าเราซูมไปเข้าไปใกล้ๆนะครับ เราจะเห็นเลยนะครับเห็นไหมฮะ ชุด ตรงนี้ครับ อ่าชุดตีนผีนะครับเขาจะมีอยู่สอง สองตัวนะครับก็คือมีตัว ตัวตรงกลางแล้วก็ด้านข้างนะครับนะฮะ อ่าตัวเล็กกับตัวใหญ่นั่นเองนะครับ เพื่อเวลาที่เราเย็บชิ้นงานหนาๆนะครับเขาจะจับชิ้นงานได้ นะครับดีนะครับชิ้นงานหนาๆชิ้นงานใหญ่ๆนะครับ ก็จะหนีบผ้านะครับกดหนีบผ้าหนีบชิ้นงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับจักรเย็บตีนตะกุยกุยเดี๋ยวจะมา สาธิต วิธีการใช้งานให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ อ่าเป็นไงครับ บอกแล้วว่ารีวิวบ้านๆนะครับก็ปรับมุมกล้องกันให้เห็นอย่างนี้แหละครับ <laughs> ง่ายดีนะครับ อ่าไม่ต้องถามหาความโปรความเปลอไม่มีครับ <laughs> เอาแบบแบบบ้านๆเข้าใจง่ายๆนะครับ อ่าสไตล์นั้นแล้วกัน อีกคำถามหนึ่งที่ผมจะได้เจอบ่อยๆนะครับก็คือ มันเย็บผ้าได้ไหม นะครับอันนี้คือไม่เหมาะกับงานเย็บผ้าบางนะครับเย็บผ้าบางผ้าหนาปานกลางนี่ก็ไม่เหมาะนะครับ แต่ถ้าประมาณกางเกงยีนกระเป๋ายีนกระเป๋า โซฟากระเป๋าผ้ากระเป๋าแคนวาสอะไรอย่างงี้โอ้พอโอเคครับโอเคเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวก็เรามาสาธิต วิธีการใช้งานกันเลยดีกว่า อันนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟส่องสว่างนะครับ ทางร้านมีจำหน่ายนะครับ แบบนี้ก็คือ แอล อี ดี ยี่สิบ ดวงนะครับ ไว้ส่องสว่างสว่างนะครับ สว่างอะไรเนาะ <laughs> เอาไว้ใช้ส่องสว่างนะครับ แสงนี้พอดีเหมาะเจาะเป๊ะนะครับ กับการใช้งานเราจริงๆนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไว้นอกรอบนะครับ เดี๋ยวจะมาโม้กันนะครับสำหรับตัวชุดไฟ แอล อี ดี ติดหัวจักรนะครับ อ่า นะครับ อันนี้เดี๋ยวทดสอบจักรก่อนนะครับ เดี๋ยวรีวิวคู่กัน เดี๋ยว คนรีวิวจะมั่วนะครับ ปกติก็มั่วพออยู่แล้ว <laughs> ตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ผมรองกับผ้า หนัง พี วี ซี นะครับ นี่หนังเบาะรถยนต์นะครับ หนามากนะครับตัวนี้นะครับ อ่า เป็นไซส์หนานะครับ ไม่ใช่ไซส์บาง ไม่ใช่แบบเบาะมอไซค์นะครับนะ มาลองกันดูนะครับ ว่าเย็บแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เรายังไม่ได้ปรับแต่งใดๆเลยนะครับ มาถึงก็แกะกล่อง อ่า เซตจักร ตั้งหัวจักร เอากล้องถ่ายโม้เลยนะครับ นี่จะมูจะจาก็ตรงนี้แหละครับ <laughs> แต่จริงๆจากพวกนี้นะครับ เรามาปรับแต่งทีหลังได้นะครับ อันนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ เราอยากได้แบบไหนยังไงนะครับ อันนี้เป็นผ้าทบกันสองชั้นนะครับ เดี๋ยวปรับเข้ามาหน่อยสักเบอร์หกแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นคันย้ำถอยหลังนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์คลัตช์นะครับ ซึ่งเราต้อง control เท้านะครับสำหรับมือใหม่ๆนี่อาจจะดูยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเรา control จักรได้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ สบายครับสบายนะครับ เหมือนเราขับหัดขับรถนั่นแหละครับ ใหม่ๆก็อาจจะดูแบบ เก้ๆกังๆนะครับ พอขับชำนาญแล้วก็สบายครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เห็น เรารีวิวแบบยกแต่มือนะครับ มันมีดันเข่าด้วยนะครับ <laughs> แต่พอดีมันติดขาตั้งกล้องนะครับ ขาเราเข้าไม่ถึงนะครับ เอาเป็นว่ายกยกมือ ยกคันยกมือไปก่อนนะครับ นี่ รอบนี้ รีวิวบ้านๆจริง <laughs> โอเคเราลองนะครับ ตัวนี้สองชั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเย็บแบบ สัก สี่ชั้นเป็นไง ลองเย็บกันแบบสักสี่ชั้นดูซิว่างานหนาๆโหดๆอย่างนี้จะเป็นยังไง นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูฝีเข็มกันก่อนนะครับ นี่ อ่านะครับนี่คือฝีเข็มนะครับ ด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็น สองทบนะครับก็เป็นสี่ชั้นนะครับ อ่าสี่ชั้นนะครับ สี่ชั้นก็สบายสบายนะครับสำหรับงานหนาสี่ชั้นนะครับ อ่า สี่ชั้นสบายสบาย บ้ายอหน่อยแล้วกัน ถ้าผมทบอีกสี่ก็เป็นแปดนะครับ นะครับ ถ้าทบอีกสี่ก็เป็นแปดนะครับอือเออเออ เอาครับนะแปดชั้นก็คือมันหนามากนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวหาไม้บรรทัดวัดให้ดู อ่ะนี่นะครับไม้บรรทัดนะครับ ถ้าผมจะเอาเข้า สักนี่นะครับเห็นไหมฮะ อ่ะกล้องไม่ยอมโฟกัสอ่ะ นี่ครับจะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคมาครับมาซูมเลยครับซูมเลย นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบไปดูนะครับสำหรับจักรเย็บ ตีนตะกุยชัวร์ SR สามเก้าศูนย์ นะครับ เย็บหนัง พี วี ซี หนามากนะครับ อันนี้เราเย็บให้ ทุกท่านได้ดูเฉยๆนะครับแต่ถ้าเป็นงานหนาประเภทอย่างนี้นะครับ เยอะๆนะครับเราก็ไม่ได้แนะนำนะครับแนะนำให้ขยับไปอีกเป็นรุ่นที่ heavy duty มากกว่านี้นะครับอ่า แต่อันนี้เราจะลองให้ดูเฉยๆนะครับว่า นะไซส์ขนาดนี้นะครับ อ่า มันเย็บได้จริงหรือเปล่านะครับ อ่ามันเย็บได้จริงหรือเปล่านะครับ ไซส์ขนาดนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะ นี่ตั้งให้ดูเลยครับ อ่ะกดลงนะครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวกัดอ่า ลองดูครับอันนี้จักรยังไม่ได้เซ็ตไม่ได้อะไรเลยนะครับก็คือแกะกล่องแล้วก็ ยกมาตั้งเลย นะครับ เดี๋ยวยังไง ก่อนส่งลูกค้านะครับทางร้านลัดดาก็จะ เซตระบบให้เหมาะกับงานลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองกันเลยนะครับ จะมูหรือจะนะครับโอ้ โอ้เจ้าจอร์ดนะครับ โอ้ควันออกเลยนะครับเห็นไหมสุดยอดเลย <laughs> นะครับคือต้องบอกก่อนนะครับอย่างนี้นะครับก็คือสำหรับตัวจักรเย็บหนานะครับจักรเย็บผ้าหนาเนี่ย เวลาเราเย็บชิ้นงานหนาๆนะครับเราจะไม่ใช้ความเร็วรอบของมอเตอร์ของจักรเนี่ย เร็วๆนะครับเพราะว่า โอกาสที่เข็มมันร้อนนะครับแล้วก็ได้ ขาดเนี่ย สูงนะครับ อันนี้เราไม่แนะนำให้ ให้เหยียบเหมือนจักรเย็บผ้านะครับ อ่ะต่อครับอืบ โอ้ โอ้ คือมันหนามากนะครับตัวนี้นะฮะ เราข่มขืนจักรนะครับ <laughs> ให้ทุกท่านได้เห็นเลยนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับสำหรับการทดสอบนะครับ เดี๋ยวมาดูฝีเข็มกันนะครับเดี๋ยวผมซูมออกก่อน อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันเย็บได้จริงหรือเปล่านะครับอ่า ดูนะครับ เห็นไหมฮะ อ่านะครับหนานะเนี่ย แปดชั้นครับ ไม่มี ใครบ้าที่ไหนนะครับรีวิวนะครับมีแต่ร้านลัดดานี่แหละครับ <laughs> แต่ถ้าเป็นงานไซส์ประมาณนี้นะครับอ่าก็ตลอดนะครับเราก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่า ถามว่าอ่าอันนี้เราเย็บโชว์เฉยๆนะครับ แต่ถามว่าตีนตะกุยแบบนี้มันสามารถที่จะเย็บ หนาขนาดนี้เยอะๆจำนวนเยอะๆได้ไหมได้นะครับแต่นะครับแต่แต่มันจะจุกจิกนะครับเพราะว่าชิ้นงานเขาค่อนข้างหนา ไม่ใช่ค่อนข้างหนาคือเป็นชิ้นงานหนาเลยแหละ นะครับ แนะนำนะครับถ้าเป็นเย็บแบบชิ้นงานหนาๆไซส์ ประมาณนี้ก็ขยับไป อีกรุ่นที่เป็นรุ่นใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้เราแค่บ้าพลังนะครับ แล้วก็ทำให้ดูเฉยๆนะครับ ว่ามันมันเย็บได้หรือเปล่านะครับ คือพูดง่ายๆคือโม้คุณภาพจากดูนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างมันเย็บได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวมาเย็บแบบปกติกันนะครับทั่วไปนะครับแล้วก็ ใช้งานกันปกติ นี่เดี๋ยวตั้งไว้ที่สักหกนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับด้านหลังนะครับ ทุกท่านได้ดูเลยนะครับ ฝีเข็มนะครับสวยงามนะครับความถี่ห่างนะครับอยากได้ห่างสุด ก็เลือกเอาอยากได้ถี่ประมาณไหนนะครับเราสามารถกำหนดได้นะครับเอาเย็บกระเป๋าหนังแท้หนังเทียม พี วี ซี เบาะโซฟาหลังคาเรือนะครับ เชิญเลยนะครับสำหรับ ชัวร์นะครับ ชัวร์สมชื่อนะครับร้านลัดดาโซอิ้งเซอร์วิส confirm ขอบคุณครับ